สวัสดี everybody สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะก็อยู่ลูเซิร์นนะคะ อยู่ลูเซิร์น ที่นี่สวยมากเลย เราจะให้โชว์ให้เพื่อนๆดูว่าที่นี่มันสวย ตรงนี้ก็ วันนี้เราจะไปซื้ออุปกรณ์ทำคลิปวิดีโอกันนะคะ แล้วก็จะมากับลูกสาวเจ้านายนะคะ เราไปกันเนาะ <laughs> อุ๊ย ตรงนี้แม่พายพามา
ร้านเราก็อยู่ตรงนั้น
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาช้อปปิ้งกัน แล้วเราก็จะเดินไปกินกาแฟกัน หรือว่าไปกินขนมกันนะคะ กับน้องเนาะ กับลูกเถ้าแก่นะคะ วันนี้ไม่ได้เกเรนะคะ ยังไม่ถึงเวลาทำงานค่ะ นู่น Beautiful โอเค เราไปกัน สวัสดี everybody สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะก็อยู่ลูเซิร์นนะคะ อยู่ลูเซิร์น ที่นี่สวยมากเลย เราจะให้โชว์ให้เพื่อนๆดูว่าที่นี่มันสวย ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะนู่นเนาะ โบสถ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นโบสถ์ โบสถ์ศาสนาคริสต์ไหม นุ่นก็ปัดกล้องหน้านู้นก็ได้ เออ ชมวิวแล้วแต่นุ่นคิดว่ามันสวย ฝึกทำอะไร เราได้ทำอะไร ถ้าไม่ทำงานแบบพี่นัทว่าพี่นัทจะชวนนุ่นไปปั่นเรืออยู่นะ เฮ้ย นุ่นน้ำมันลึกอยู่นี่นี่
ลึก
นุ่นน้ำลึกมากเลยเนาะ แต่ว่าพี่นัทไม่กลัว พี่นัทว่ายน้ำเป็นอยู่
ประมาณ 8 เมตรเนาะ
ป๊าด อีหลีบอก น้ำลึกมากเลยนะคะ ข้างล่างมันจะประมาณ 8 เมตรนะคะทุกคน โอเค ตรงนี้ก็มา สวยจังเลยอ่ะ เฮ้ย ชอบสีนี้ นู่น เสื้อ สวยเนาะ ตัวเท่าไหร่ อุ้ย แพง บ่เอาดอก <laughs> บ่เอาดอก วันนี้เราจะลงลิฟต์กันกับคนสวยค่ะ อันนี้เหรอ ลงตรงนี้ วะ ช้าๆ ไม่ต้องรีบนู่น หมากไม้ เราหาอะไรขนมปังกินไหม จะขนมปังกิน โอ้นนไก่น่ากินมากเลยค่ะไก่ฟิงเกอร์ฟิงอ่ะ พี่ชอบกินปีกไก่บน
พี่ชอบ พิกนิกไหมแบบไปปิ้งข้างนอก
ชอบอยู่ปิกนิกนะชอบอยู่
บางครั้งก็จะไปแบบก่อไฟข้างนอกแล้วก็
กลัวกลัวเขาเอาตำรวจจับไง
ไม่ไม่
เหรอ จริงเหรอแฟนพี่ก็บอกอยู่ว่าเธอไปปิกนิกสินี่ที่เกอก่อไฟสิ
อัน
เอา
นี่อันนี้มันจะอุ่น
อืมจะร้อนเนาะ เออเอาไก่ไปกินแน่นอนไปกินไก่กัน
นี่ไงปีกไก่
น้องนุ่นอะเอาอะไรเอาโลด อืม เดี๋ยวพี่เอาเลย เอาปีกไก่ให้พี่นัทด้วยขอบคุณค่ะจ้ะ โทรศัพท์ถือมือถือโทรศัพท์ เอาคราวนี้
เอาซอส
เอาอยู่ซอสมะเขือเทศอันไหนเดี๋ยวพี่นัทหยิบเอง
อืม
ketchup
Ketchup นี่ ketchup
อันนี้ ketchup เนาะ
อือฮึ
อันนี้ฟรีหรือเราซื้อนี่
<laughs>
อ๋อเหรอไม่เป็นไรนู่นน่ะ
นุ่นไม่เอา
นู่น อ๋อไม่เอาโอเคเอาอันเดียว ketchup ก็ได้ซื้อไม่ได้แถมเลยเนาะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ
เอาขนมปังไหม ขนมปัง กินกับปีกไก่
เออไป โอ้อันนี้ก็น่ากิน เนี่ยพี่ชอบแบบมาดูอย่างเงี้ย บางครั้งพี่อ่านไม่ออกพี่ก็ โอ้ชอบกินไก่อะเนี่ยชอบกินไก่ นู่นเอาตะกร้าไหมเดี๋ยวพี่ใส่ อืมจะได้ไม่หิ้ว thank you จ้ะ อุ๊ยโดนัท มันเป็นตาแซ่บบ่ล่ะนั่นนุ่น
นี่ไง
ไส้อะไรนี่นุ่น
สเวชกัน ไอ้เนี่ยสีม่วงอะ ลูก
หมูหวาน ไอ้แบบไอ้นี่มันหยาบๆเคี้ยวๆยากๆ
นุ่นชอบไหม
อันนี้มันเคี้ยวยากไหม
ไม่นิ่ม
เหรอ
อันนี้ก็นิ่ม
โดนัทเขาขายยังไงอ่ะนุ่น
เออ
ดูราคาเป็นไหม
100 กรัม3แฟรง99 4แฟรง80
นุ่นก็เกรงใจพี่นะ อ๋อนี่ไง อ๋อหนักใช่ไหม
เดินมา
อันนี้น้ำที่ว่านู้นซื้อให้พี่นัทใช่ไหม
อือฮึ
เออเอาขวดนี้ไปขวดนึง
เอาไปแช่เย็นไว้
พาดช้อปปิ้ง <laughs> พาดนนช้อปปิ้ง บันไดเลื่อน นุ่นน่ารัก นุ่นนี่ขึ้นกล้องมากเลย คนสวยนี้แล้วก็จะมานั่งกินอาหารกับน้องนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราจะไม่นั่งกินที่ร้านอาหารนะเราก็จะกินแบบชิลๆนะคะแบบนี้ ชิลๆแบบนี้ เราก็จะซื้อกิน แบบไก่ ก็ขนมน้ำขนมปัง คนเยอะมากเลย
อากาศดี
รถไฟสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ว้าว ว้าว ไปแล้วค่ะรถไฟค่ะรถไฟ ถ้าเป็นลูกชายพี่นัทนะมันโดดตั้งแต่แรกเห็นแล้วนะแม่อยากขี่น้องอยากขี่
ชอบ
ชอบอยากขี่อยากขับ
เดี๋ยว
น้ำเปล่าจ้ะ ตรงนี้ไหมคะนุ่น ตรงนี้ไหม
อือฮึ
ทุกคนมาดูฝั่งนี้สวยมากเลยนะคะหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะดื่มน้ำเราก็จะมาชมแม่น้ำนิดนึง เนาะ อุ้ย น่าจัมปิ้งมากเลย
ตรงนี้เล่นไม่ได้
อ๋อเหรอ ทำไมอ่ะ
มันเป็นเหมือนมันจะดูดอือฮึ
มันเป็นเครื่อง มันเป็นเครื่องดูดเหรอ
แบบปล่อยน้ำไอ้ที่สกปรกอ่ะ
อ๋อ ตรงนี้เป็นที่กรองน้ำนะคะ
ใช่
ตรงนี้เป็นที่กรองน้ำแล้วก็เขาก็จะกลั่นน้ำที่สะอาดแล้วออกไปข้างล่างนะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นซิตี้เนาะ คุณคะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะก็จะมาล้างมือแล้วมาดื่มน้ำที่นี่นะคะที่นี่ที่สวิตเซอร์แลนด์เขาจะมีน้ำให้ดื่มเนาะเอาน้ำสะอาดด้วยเนาะจะดื่มให้ดู น้ำจากภูเขานะคะ เขากรอกน้ำหน่อยเออเอาเลย พอแล้วเดี๋ยวหนักกระเป๋านะ ร้านช็อปนะคะช็อปของเจ้านายนะคะ นี่ที่ว่านัดทางแล้วก็เจ้านายก็จะมาขายที่นี่ นะคะทุกคนมาดูสวนตรงนี้ มีผลงานเราทำ ผลงานเราทำ ดูดีมากเลยเนาะนี่ไงเส้นเนี้ยเส้นที่แบบ มีสีฟ้าสีส้มสีชมพูอะ เส้นเราทำเยอะมาก อันนั้นไงอันนั้นก็เป็นไอ เมียเจ้านายทำสองเส้น สองเส้นนะเมียเจ้านายทำ อันนี้ก็จะเป็นบิ๊กบอสทำไหมนุ่น
ใช่
สวยเนอะ
พวกเส้นใหญ่
อืม อันนี้ก็น่าจะบิ๊กบอสทำไหม โอ้แบบนี้สวยมากเลยนุ่นใครทำ
อันนี้แม่ก็พ่อไง
พี่คิดว่าพ่อนะพ่อ ดูง่ายๆ น่าจะเป็นพ่อ ถ้าแม่ลูกเล่นเยอะนี่ค่ะ ทุกคนดู นี่ไงเส้นสีฟ้าเล็กๆนัดเป็นคนทำเอง โอเค
ทุกคนคะนัทก็ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคะ เพราะว่า นัทยังไม่ได้ขออนุญาตเถ้าแก่เลยว่าต้องโชว์งานได้นะคะ เพราะว่านัทกลัวเถ้าแก่แบบ ยังไม่อนุญาตเนาะเนี่ยค่ะ หน้าร้านนะคะ ในเมืองลูเซิร์นเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะมีชื่อหน้าร้านชื่อบริษัทนะคะ ถ้าใครมีญาติหรือใครสนใจก็มาแวะชมได้นะคะ หรือซื้อได้นะคะ
ขายจิวเวลรี่ของเจ้านายนะเองที่นัดผลิตนะคะ นี่ค่ะ เปิดร้านแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ ตอนไปสองคนตอนกลับมาสามนะคะ เจอลูกชายเถ้าแก่ ด้วย
นี่ก็บ่ายโมงแล้วนะคะนัทก็จะไปทำงานแล้วนะคะ ก็ไปกับน้องลูกเถ้าแก่ผู้หญิงนะคะ แล้วตอนจะขึ้นรถเมล์ก็ไปเจอลูกชายอีกนะคะ แล้วก็ได้ขึ้นรถพร้อมกันนะคะ นัทก็เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ เฉพาะวิวนะคะ คนไม่ค่อยสวยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ขอบคุณมากเลยสำหรับที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากมายเลย นัทก็โอกาสหน้า เดี๋ยวนัทจะหาวิวสวยๆมาฝากกับทุกๆคนไว้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ